ไม่ว่าคุณกำลังมองหาบ้านแบบไหนอยู่ คุณลองมาดูบ้านของเราก่อนดีไหมคะ เพราะเราไม่อยากให้คุณพลาดบ้านดีๆแบบนี้ไป บ้านที่จัดสรรได้อย่างลงตัว สร้างจากวัสดุชิ้นดี มองเห็นวิวดอยและไกลสถานที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยสวนสัตว์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมย่าวัดเจ็ดยอด วันนิมาน ดอยสุเทพ ดอยปุย พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับ Statement Property แล้ววันนี้นะคะนัดอยู่ที่ย่าน7ยอดนี่เองค่ะ อยู่บนถนนแพะนะคะเขาเรียกว่าถนนแพะเส้นนี้ แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะ แต่ไม่ใช่บ้านที่เราจะพาท่านไปดูวันนี้นะคะ เราจะพาทุกๆคนไปดูวันนี้จะเป็นบ้านโมเดิร์นล้านนาค่ะ เป็นบ้านสำหรับขายนะคะ และคุณจะเห็นได้ว่าละแวกนี้เพื่อนบ้านของเราทั้งหมดก็จะเป็นบ้านแนวโมเดิร์นพูลวิลล่ากันทั้งนั้นเลย เพื่อนบ้านดีๆเลยค่ะ มากันเลย และเราก็มาถึงแล้วค่ะ หน้าบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้าน สไตล์โมเดิร์นล้านนานะคะ เป็นบ้าน2ชั้น มีอายุประมาณเกือบๆ3ปีค่ะ จากประตูหน้าบ้านนะคะ จะเห็นได้ว่าทำด้วยเหล็กค่ะ แล้วก็มีลายฉลุเพื่อความสวยงามนะคะ ตรงนี้ก็จะครอบด้วยไม้ ซึ่งเป็นสีน้ำตาล เป็นสีเลือดหมูสีแดงเข้ม ประตูนะคะ ควบคุมด้วยรีโมทค่ะ สำหรับรายละเอียดของบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ สร้างอยู่บนพื้นที่ดินทั้งหมด 157 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 366 ตารางเมตร มีทั้งหมด 3 ห้องนอนสำหรับในตัวบ้านนะคะ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องสำหรับแม่บ้านนะคะ คือตรงนี้ 1 ห้องนอน 1 แอร์ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหลังค่ะ แอร์ของแม่บ้านยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ เจ้าของบอกนัดว่าแอบกระซิบมาว่ายังไม่เคยได้ใช้เลย โอเค มาถึงโรงรถค่ะ พอเราเข้ามาจากถนนนะคะ โรงรถจะปูด้วยกระเบื้องค่ะ เป็นกระเบื้องพิมพ์ลายนะคะ เป็นลายนูนสีเขียวค่ะ มีความสวยงาม โรงรถนะคะ จะมีหลังคาให้เรียบร้อย จอดรถในร่มได้2คันค่ะ พื้นที่ด้านนอกของบ้านนะคะ ก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟค่ะ บ่อปลาคาร์ฟนี้ตอนนี้นะคะ มีปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อยู่ประมาณ7ตัวได้ ซึ่งถ้าหากใครซื้อบ้านหลังนี้ไป ปลานี้ก็จะเป็นของคุณเลยค่ะ และเราก็ เดินเข้ามาดูในส่วนของรอบๆบ้านก่อนๆแล้วนะคะ หลังบ้านค่ะ หลังบ้านตรงนี้จะเป็นสวนนะคะ ซึ่งเจ้าของอาจจะสวนไว้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ ด้วยหินกรวดนะคะ ขนาดใหญ่ มีความสะอาดทำให้ดูแลรักษาง่าย มีการปลูกต้นไม้ ต้นมะม่วง พืชผักสวนครัวต่างๆนะคะละแวกนี้มีแท้งน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็อย่างที่นัทบอกนะคะว่าห้องน้ำของแม่บ้านค่ะ จะอยู่โซนด้านหลังของห้องนอนก็จะอยู่ตรงนี้ ตัวบ้านนะคะ ในส่วนของห้องน้ำตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเพิ่มมาอีก1 step ค่ะ คือวางกระเบื้องสูงขึ้นมาอีก1 step เป็นกระเบื้องลายอย่างสวยงามเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ตอนนี้เขาก็ทำเป็นแบบลานซักล้างตากพงตากผ้า ที่น่าชอบมากเลยนะคะ คือที่นี่ มีต้นเชอรี่ เขาเรียกว่าอะไรอะเชอรี่เมืองไหมคะ เนี่ย อร่อย ตรงนี้นะคะ ประตูด้านนี้เราสามารถเดินตรงเข้าครัวได้เลยนะคะ อย่างถ้าเรามาจอดรถปุ๊บ เราก็ขนของเอาหงอาหารเข้าไปในครัวในประตูด้านนี้ได้เลย เราไม่ต้องเดินผ่านในตัวบ้านนะคะ จากหน้าบ้านนะคะท่านผู้ชมคะยังมีประตูเล็กนะคะ ที่สามารถรับแขกได้ สวยงามค่ะ ประตูสไตล์บาหลี มีลายฉลุเรียบร้อยทำจากไม้ ส่วนหน้าบ้านนะคะท่านผู้ชม ส่วนหน้าบ้านก็จะโรยเป็นหินกรวด แล้วก็มีปูทางเดินไว้เพื่อความสวยงาม ต้นไม้ต่างๆนะคะ มีความสวยงามจัดระเบียบเรียบร้อย มีการตัดแต่งอยู่ตลอดเวลา ตัวบ้านค่ะ จะยกสูงขึ้นมาจากพื้นถนนอีกสักประมาณ น่าจะประมาณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด30 เมตรได้ เอ้ย 30 เซนติเมตร 30 เซนติเมตรได้ประมาณนั้นนะคะ โอเค พอเราเดินเข้ามาในบ้านนะคะ โซนแรกที่เราเห็นเลยก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกค่ะ ซึ่งมีแอร์ตัวใหญ่ๆอยู่เลยค่ะ 1 ตัว แอร์ใหม่เหมือนกันเห็นไหมคะท่านผู้ชม ยังแปะป้ายอยู่เลย พื้นค่ะ พื้นของบ้านหลังนี้ทั้งหลังเลยนะคะ จะเป็นพื้นลามิเนตค่ะ ลามิเนตซึ่งปูกระเบื้องก่อน แล้วก็มาปูโฟม แล้วก็ปูลามิเนตเข้าไปอีก นั่นน่ะทำให้เราอะเวลาเราเดินเหยียบอะค่ะ เราจะไม่รู้สึกว่ามันสักๆเท้าหรือแบบแข็ง มันก็จะนิ่มๆ ประตูใหญ่ด้านนี้นะคะ คุณผู้ชม จะเป็น ประตูรับลมได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็มีระเบียงที่เราสามารถเดินออกไปชมปลาคาร์ฟได้ ด้านข้างนะคะ เราสามารถตั้งโต๊ะสักเซตหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นที่ พักผ่อน นั่งดูปลาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย เย็นๆ กระจกประตูรอบบ้านเลยนะคะ จะเป็นกระจก ป้องกัน UV ค่ะ เป็นบานสไลด์ป้องกัน UV ขอบเป็นขอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เป็นอลูมิเนียมสีดำค่ะ มีความคงทนเลยนะคะ กระจกนี้ก็กระจกกันแสงกันเสียง มีความหนา มีตัว กันกระแทกเรียบร้อย ผ้าม่านของที่นี่นะคะ ก็จะออกเป็นแนวสีน้ำตาล เพิ่มความหรูหราให้กับบ้าน ตัวในบ้านนะคะ เป็นสีปูน เรียกว่าแนว loft จะทำสีออกเป็นแนว loft style โซนตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะอาหารค่ะ โต๊ะอาหารเซตนี้นะคะ เป็นไม้สักแท้ อันนี้มีความสวยงามเลยค่ะ แล้วก็มีความคงทนทุกๆท่านรู้จักอยู่แล้วนะคะ ว่าไม้สักนี่มีความคงทนและแข็งแรงเป็นอย่างมาก ครัวนะคะสำหรับบ้านหลังนี้มีครัว2ครัวค่ะ มีครัวฝรั่งซึ่งมีขนาดใหญ่โตอย่างนี้เลย แล้วก็ cabinet ต่างๆนี่ใช้ได้จริงหมดเลยนะคะ เป็น built-in ค่ะ ผนังก็ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อย มีลายที่สวยงามและหรูหราเลยทีเดียว ตู้เย็นขนาดใหญ่ค่ะ พอเราเดินมาทางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนของครัวไทยค่ะ สำหรับทำอาหารหนัก ต้มผัดแกงทอดอะไรอย่างนี้ เราก็จะทำที่นี่มีฮูดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ cabinet ต่างๆ ในนี้ก็ยังมี ให้ใช้อยู่เหมือนกันซิงค์น้ำ ตรงชั้นล่างนี้ยังมีห้องน้ำสำหรับแขกอีกหนึ่งห้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็อย่างที่นัดบอกค่ะ ประตูนี้ ที่เราเห็นจากต้นคลิปนะคะ เราสามารถเดินเข้ามาจากลานจอดรถเข้าประตูนี้ตรงเข้าครัวได้เลย ไม่ต้องเดินผ่านหน้าบ้าน โคมไฟน่ารักมาก สีออกขาวนวลๆนะคะทำให้เรารู้สึกแบบว่าบ้านมีมิติมากขึ้น ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันเลยนะคะ ระหว่างทางเดินขึ้นชั้น2นะคะ ก่อนที่จะขึ้นบันไดเราจะเห็น1ห้องตรงนี้นะคะ1ห้องตรงนี้เป็นห้องเก็บของค่ะ ซึ่งเป็นห้องเก็บของใต้บันไดแต่มีความใหญ่เลยนะคะ นี่ขนาดนี้เลย แต่ตอนนี้ของมันเยอะค่ะ เดี๋ยวนั้นขออนุญาตไม่เปิดนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ บันไดนะคะจะทำด้วยไม้สักแดงค่ะ แล้วก็ตัวราวบันไดนี้นะคะ จะเป็นเหล็กสีดำ ครอบด้วยไม้สักแดงเหมือนกัน ซึ่งทุกๆคนก็ทราบนะคะ ว่าไม้สักจะมีความเงาความสวยงามและความคงทนเป็นพิเศษเลย ค่ะสำหรับชั้น2นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงโถงตรงนี้นะคะ จะประดับประดาไปด้วยโคมไฟอันสวยงาม กระจกรอบเลยค่ะ เพื่อรับแสงได้อย่างเต็มที่นะคะ มีมุ้งลวด มุ้งลวดนี้ คงทน แล้วก็ สวยงามทั้งหลังเลยนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกบานกระทุ้งแบบนี้ ซึ่งข้อดีของกระจกบานกระทุ้งนะคะ คุณผู้ชมคือเก็บเสียงได้ดี แล้วก็ มีราคาสูง <laughs> นั่นแสดงว่าเจ้าของบ้านที่เธอสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา เธอใส่ใจเป็นอย่างมากสำหรับวัสดุต่างๆ ที่เอามาใช้ในบ้านหลังนี้นะคะ ห้องแรกค่ะ พอเราเดินขึ้นมาขวามือนะคะ จะมีห้องห้องนึง ซึ่งตอนนี้นะคะ เจ้าของบ้านอ่ะ เธอทำเป็นห้องพระ แต่สมมติว่าถ้าคนใหม่ที่ซื้อไปนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีห้องพระ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีห้องพระ ห้องนี้นะคะ มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ คุณสามารถทำเป็นออฟฟิศหรือว่าทำเป็นห้องให้ลูกๆเอาไว้เรียนออนไลน์ได้นะคะ มาค่ะ ข้างบนนี้นะคะอ๋อยังมีกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งตัว ในบ้านนะคะ มีกล้องวงจรปิดทั้งหมด 7 ตัว อันนั้นคือ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ ชั้น 2 นี้ค่ะ มีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ นั่นคือทุกห้องมีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตถอดหน้ากากก่อนนะคะ โอเค ห้องนี้ค่ะ มีพื้นที่ประมาณ 16 ตารางเมตรได้นะคะ ตอนนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่ในนี้ก็จะเป็นเตียงขนาด 3.5 ฟุตค่ะ แล้วก็มีระเบียง เป็นประตูบานสไลด์นะคะ ชึบ นี่ค่ะ มีระเบียงที่เราสามารถมองเห็นวิวด้านหน้าบ้านได้ อย่างแบบถ้ามีเพื่อนมา เคาะประตูก๊กก๊กก๊กเราก็สามารถมองเห็นได้เราก็เปิดประตูให้เพื่อนได้เลย คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเห็นเสาไฟตรงนั้นไหมคะ เสาไฟอันนี้ค่ะ เป็นเสาไฟ พลังงานจากแสงอาทิตย์อะค่ะ ตัวนี้มันจะสว่างตอนกลางคืน แล้วเราก็ไม่เปลืองไฟด้วย อันนี้คือดีเลย เป็น นวัตกรรมใหม่เพิ่งเข้ามาในไทยแค่ไม่กี่ปีนี่เองค่ะ เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็ห้องนี้นะคะ ประดับประดาไปด้วยผ้าม่านสีน้ำตาลเช่นเดียวกันค่ะ บ้านหลังนี้ทั้งหลังใช้ผ้าม่านเซตเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมีเป็นซิงค์น้ำมีสุขภัณฑ์แล้วก็ rain shower นะคะที่แบ่งโซนเปียกแล้วก็แห้งได้อย่างชัดเจนและห้องน้ำมีขนาดใหญ่โตมากเลยค่ะ กระเบื้อง ผนังตกแต่งได้อย่างหรูหรามากมาค่ะ ห้องที่ 2 กันนะคะ ห้องนี้นะคะ การตกแต่งแล้วก็ขนาดของห้องนะคะ จะเท่ากับห้องแรกที่เราเห็นมานะคะ มีแอร์เช่นเดียวกัน มีระเบียงที่มองเห็นวิวทางหน้าบ้าน แต่ว่าเตียงของห้องนี้นะคะ จะเป็นเตียงขนาด queen size นั่นคือ 5 ฟุตอย่างใหญ่โต แล้วก็หัวเตียงอย่างสวยงามเลยค่ะ ตัว mattress นะคะ มีความหนาเป็นพิเศษเลยนะคะ อันนี้ ถือว่า คือเจ้าของเธอทำเธอซื้อเพื่อที่จะอยู่เองอะนะคะ เธอก็เลยใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ ของวัสดุอุปกรณ์ที่เธอใช้ ในโซนนี้ค่ะ เป็นโซนของ walk-in closet นะคะ เราอาจจะทำเป็น built-in ให้มันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ก็ได้ ห้องน้ำเหมือนกันนะคะ คือแบ่งโซนเปียกแห้งได้อย่างชัดเจน ผนังนะคะจะเปลี่ยนสีของกระเบื้อง เป็นอีกลายนึง เป็นอีกโทนนึง ค่ะ แล้วเราก็มาถึงห้อง Master Bedroom นะคะ ห้อง Master Bedroom นี้มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ซึ่ง พื้นที่ใช้สอยของห้องนี้อยู่ที่ประมาณ 30 ตารางเมตรได้เลยค่ะ ถ้ารวมกับโซนของห้องน้ำแล้วก็ walk-in closet นะคะ นั่นลืมบอกไปค่ะว่าห้องทุกห้องนะคะ ประดับประดาด้วยโคมไฟที่เป็นเซตเหมือนกันเด๊ะเลยค่ะ มีความสวยงาม ห้องนี้นะคะ ที่นอนเตียงก็จะเป็นไซส์เดียวกันกับห้องเมื่อสักครู่นี้ 5 ฟุตเนอะ อันนี้น่าจะใหญ่กว่าหรอ
King มั้ง
อ่ะโอเคอ่ะ เดี๋ยวขอนอนดูก่อน
King size
อ่ะใช่ค่ะอันนี้ king size
ถ้างั้นเท่านั้นก็ king size ค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะเป็น king size นะคะแล้วก็มีความหนาเป็นพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้นะว่าอยู่ที่หลายหมื่นเลยนะคะเนี่ย นี่เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะคะที่คุณเห็นในวันนี้ ขายพร้อมบ้านเลยค่ะในราคานี้ มาค่ะ Walk-in closet ค่ะก็จะมีความกว้าง ใหญ่ไปอีก ตู้เสื้อผ้านะคะเป็น built-in นะคะ ซึ่งมีความใหญ่โตมี shelf ต่างๆ ให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ สายแฟชั่น เก็บของได้อย่างจุใจเลยค่ะนี่ กระจกนะคะมีตรงนี้1บานตรงนี้อีก1บานใหญ่ๆเลย และ หากท่านใดที่ไม่สะใจพอนะคะนี่ค่ะเต็มตัวเลยค่ะมีขอบอันสวยงาม ห้องน้ำค่ะสไตล์ของบ้านหลังนี้นะคะห้องน้ำจะเป็นคล้ายๆกันค่ะมีความใหญ่ ออกแบบด้วยแบบแบ่งโซนเปียกโซนแห้งได้อย่างชัดเจนสำหรับห้องนี้นะคะวิวระเบียงนะคะจะเป็นวิวระเบียงของด้านหลังบ้าน ซึ่งหลังบ้านเรานั้น จะมองเห็นกับวิวดอยสุเทพค่ะ นี่ หากท่านใดนะคะแบบว่า อยากได้บ้านที่เห็นดอยสุเทพจริงๆก็คือที่นี่แหละค่ะดอยสุเทพแน่นอนเขาเป็นชั้นๆเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู อะไรที่มันเซอร์ไพรส์มาอีกนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะมีความพิเศษก็คือว่าเจ้าของคนเดิมนะคะเธอมีโซนของคาเฟ่ค่ะเป็นร้านกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักที่อยู่ตรงด้านขวาของบ้านนะคะ และประตูทางเข้าของลูกค้าของคาเฟ่นะคะก็จะเป็นประตูด้านนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นประตูเหล็กอย่างดีเลยค่ะเปิดปิดแบบนี้ มีการพ่นสีนะคะเป็นสีดำแล้วก็มีประกายทำให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ พอเราเข้ามาในคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ก็จะตกแต่งได้อย่างน่ารักเลยค่ะโต๊ะเก้าอี้ต่างๆนะคะจะเป็นไม้จริงนะคะและเป็นไม้เนื้อแข็งวัสดุอย่างดีแล้วก็แบ่งสัดส่วนมีการสวนต่างๆนะคะได้อย่างสวยงามสมกับเป็นโมเดิร์นล้านนาค่ะ ด้านนี้นะคะของคาเฟ่เราจะสามารถมองเห็นสวนด้านหลังนี้ได้ด้วยนะคะซึ่ง สวนก็จะตกแต่งได้อย่าง ดูสะอาดตา ดูแลรักษาง่าย ก็จะมีโรยกรวด แล้วก็มีหญ้าเทียมทางด้านหลังนะคะ คาเฟ่นะคะก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่เราถ่ายทำวิดีโออยู่ นั่นบอกได้ถึงว่า location นี้เป็น location ที่ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะซื้อบ้านหลังนี้ แต่ว่าไม่อยากที่จะ ทำธุรกิจต่อเราสามารถ break down ตรงนี้นะคะ ก็คือ ทำเป็นสระว่ายน้ำก็ได้ หรือว่าจะทำสวนเพิ่มเพื่อให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นก็ได้ ในวิดีโออาจจะมีเสียงก่อสร้างแทรกเข้ามานิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ย่านนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังจะมีบ้านโมเดิร์นเพิ่มอีกสักประมาณเท่าที่นับดูประมาณสัก 4-5 หลังได้ แต่ว่าก็จะไม่เสร็จอีกไม่กี่เดือนนี้แหละค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านในนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องแอร์ค่ะของคาเฟ่นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยด้านในนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 16 ตารางเมตรได้ถึง 20 ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีประตูอีกประตูหนึ่งที่อยู่ด้านในนะคะ ซึ่งสามารถเดินตรงเข้าไปในตัวบ้านได้เลยเช่นเดียวกัน บ้านหลังนี้นะคะ มี CCTV ค่ะ กล้องวงจรปิดอยู่ทั้งหมด 5 ตัวรอบบ้านเลยค่ะ ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะคะ เราควบคุมด้วยมือถือแอปพลิเคชันผ่านมือถือ นั่นคือสะดวกสบายเลยค่ะ อ้อและลืมบอกไปนะคะว่า บ้านนะคะมีรั้วรอบขอบชิด และหากใครนะคะอยากที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านนะคะ คุณก็สามารถปลูกต้นไม้ใหญ่ค่ะ ที่มีความสูงสักประมาณ 2-3 เมตรนะคะ ตามรั้วต่างๆนะคะ คุณก็จะ เพิ่มความร่มรื่นให้กับบ้านได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับตัวเองด้วย เราจะได้ไม่ต้องแบบ ถ้าบางคนนะคะ ไปก่ออิฐเพิ่มเพื่อที่จะให้แบบ กำแพงมันสูงขึ้นอย่างเงี้ย คุณก็จะรู้สึกว่ามองไปทางไหนก็เจอแต่อิฐแต่ปูน มันก็จะไม่สวยงามอะเนาะ ค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ สิ่งที่ดีข้อดีของบ้านหลังนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างค่ะ หลักๆเลยคือ location ค่ะ location สะดวกสบายค่ะ เดินทางไปที่นิมานมช หรือแม้แต่ขึ้นดอยนะคะ ไปอย่างสะดวกสบายเลยค่ะ ไปทางชลประทานก็ได้คลองชลประทานก็ได้ซุปเปอร์ไฮเวย์ก็ออกไปอย่างสะดวกสบาย ทุกคนคะ ที่ดินที่นี่นะคะ มีราคาณตอนนี้นะคะ อยู่ที่ตารางวาละประมาณ5 ถึง 6 ถึง 7 หมื่นบาทต่อตารางวาเลยนะคะ ที่เนี่ยมีทั้งหมด 157 ตารางวา แค่ราคาที่ดินนี่ก็กว่า 9 ล้านแล้วนะคะ แล้วตัวบ้านอีก ราคานะคะสงวนราคาขายณตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 14.9 ล้านบาทเองนะคะ คุณเห็นได้เลยค่ะว่า คุณสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ ด้วยพื้นที่ใช้สอยต่างๆ สวนต่างๆที่จัดไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว คาเฟ่นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหากท่านใดนะคะ สนใจอยากจะชมบ้านจริงนะคะ ติดต่อเรามาได้ค่ะ Stayments ยินดีให้บริการ หรือหากใครนะคะอยากจะโทรมาณตอนนี้เลยก็ได้นะคะ 095 ค่ะ 4465707 แล้วก็เรามีอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ อีกมากมายนะคะ อยู่ในเว็บไซต์ของเรา www.stayments.com ค่ะ ติดต่อเรามาได้ค่ะ Line ค่ะ Line Stayments นะคะ ไม่มีแอดนะคะ STAYMENTS ค่ะ เราจะรอรับสายแล้วก็รอตอบแชททุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราต้องลาไปก่อนและอย่าลืมนะคะ ติดตามแล้วก็รอรับชมวิดีโอของเราต่างๆ ในอนาคตนะคะ ยังไงเจอกันค่ะ